บริษัทแบบไหนเหมาะกับเราที่สุดเดี๋ยวนี้พี่เอ๋จะพามาสอนนะคะ วิธีการเลือกบริษัทภายใน 3 นาทีรับรองว่าจะเป็นอะไรที่กระชับและสามารถนำไปใช้ได้จริงค่ะหนึ่งเลยนะคะก็คือเราจะต้องมาดูในเรื่องของ career growth นะคะก็คือเรื่องของความก้าวหน้าในอาชีพเนาะถ้าหากว่าเรานะคะเราต้องการความก้าวหน้าแบบเร็วๆนะบริษัทที่เหมาะเนี่ยก็คือจะเป็นพวกสตาร์ทอัพหรือว่าจะไปสาย consult ก็ได้ แต่ว่าถ้าเราแบบชอบไปแบบเรียบๆง่ายๆค่อยเป็นค่อยไปนะคะแบบนี้เนี่ยช้าๆได้พร้าเล่มงามก็สายราชการนะคะราชการก็จะเหมาะสมมากกว่านะคะอันนี้ก็ลองเลือกดูนะว่าตอนนี้เนี่ยชีวิตของเราเนี่ยเราอยากได้แบบไหนทีนี้ต่อมาข้อที่2นะคะข้อที่2จะเป็นเรื่องของ work culture fit work culture fit ก็คือเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรใช่ไหมคะวัฒนธรรมเนี่ยเราชอบวัฒนธรรมแบบไหนถ้าหากว่าเราชอบการทำงานแบบเหมือนให้เขามีไฮบริดหน่อยใช่ไหมหรือว่า remote work นะคะเด็กสมัยใหม่ใช่ปะก็จะชอบการทำงานแบบยืดหยุ่นนิดนึงนะคะแบบนี้เนี่ยก็จะต้องเป็นแนวสตาร์ทอัพเหมือนกันนะคะหรืออาจจะเป็นพวก SME ใช่ไหมนะคะ หรือว่าอาจจะเป็น corporate บางที่เราก็จะต้องศึกษาดูเนาะศึกษาดูว่า corporate ที่เราจะไปเนี่ยเขามีนโยบายแบบนั้นไหมแต่ถ้าหากว่าใครเนี่ยชอบเหมือนแบบเป็นวัฒนธรรมการทำงานที่จำกัดไปเลยเหมือนแบบเฉพาะเป็นรูปแบบเป็นระบบอะพูดได้ง่ายนะคะถ้าเราชอบความเป็นระบบจะต้องไป corporate ใหญ่ๆเลยแบบ top 50 นะคะหรือว่าเป็นหน่วยงานราชการนั่นเองนะคะต่อมาอันที่3นะคะก็คือ lifestyle and benefit and benefit นะคะ ก็คือผลประโยชน์ถ้าเราอยากได้ผลประโยชน์แบบรวดเร็วอ่ะแบบ1ปีภายใน1ปีเนี่ยสามารถกระโดดข้ามขั้นไปเป็น manager ได้เลยอย่างเงี้ยนะคะก็จะต้องไปสายสตาร์ทอัพ สายสตาร์ทอัพนะคะแต่พอค่าตอบแทนมันเยอะเนี่ยมันก็จะอาจจะต้องแลกมากับเรื่องของไลฟ์สไตล์ที่อาจจะไม่สามารถทำงานเลิก8ออกบ่าย3ได้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะมันก็จะไปคู่กันแบบนั้นแต่ว่าถ้าเราอยากได้ไลฟ์สไตล์ที่มีความเป็นเหมือนแบบเป็นกรอบไม่ต้องมาทำงาน OT ข้างนอกเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะต้องเป็นงานราชการนะคะงานราชการก็จะตอบโจทย์มากกว่าแต่ benefit ของงานราชการเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะแต่มันมีความมั่นคงระยะยาวนะต่อมาข้อสุดท้ายเลยนะคะก็คือเรื่องของ challenge stability นะคะก็คือเรื่องของความท้าทายแล้วก็ความมั่นคงอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วถ้าหากว่าต้องการความมั่นคงไม่มีทางที่เขาจะไล่เราออกเนี่ยราชการอยู่แล้วนะคะงานราชการไม่มีทางโดนไล่ออกแล้วก็ไม่มีวันที่องค์กรเขาจะล้มละลายนะคะแต่ว่าถ้าเราอยากได้ความท้าทายนะคะชอบทำอะไรใหม่ๆตลอดเวลาเป็นสายครีเอทีฟอะไรเงี้ยก็ไปสาย tech สายดีไซน์นะคะหรือว่าอาจจะไปพวกการสตาร์ทอัพแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้า stability เนี่ยนะคะงาน corporate เนาะก็คือหมายถึงว่าเป็นองค์กร ขนาดใหญ่บริษัทขนาดใหญ่เนี่ยก็จะมีความมั่นคงมากกว่าค่ะ